คำบูชาหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายโส สิทธิสัมปติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายโส สิทธิสัมปติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายโส สิทธิสัมปติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ขออานุภาพหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน ผู้เมตตาทรงฤทธิ์ล้วนครบถ้วนคุณ ให้ช่วยหนุน ลาภ ยศ สุข สมบัติ ดังปรารถนา ให้แคล้วคลาดจากอันตรายภัยนานา ให้ก้าวหน้าเจริญยิ่งทุกสิ่งเทอญ